กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมคุณยูเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีที่ทำให้เล่นเกมง่ายขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ง่ายขึ้น ลื่นขึ้นแหมเป็นลอลิงจะกระดกรอเรือทำไม ทีนี้ทำให้กระดก เอาละครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันขั้นแรกครับคลิกขวาครับ NVIDIA เลือกหัวข้อ NVIDIA Control Panel นะครับ เลือกเข้าไปครับ เปิดมาครับ รอสักครู่มันมันหมุนนี้วะโอเคอุ้ยเปิดมาก็จะอยู่นะประมาณหน้านี้ครับ Take me there หรือกดหัวข้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับตามเลยครับ อันนี้นะครับเป็น High ปรับเป็น High นะครับ ที่เหลือ ไอ้พวกนี้นะครับทำตามเลยครับเนี่ยปรับตามหัวข้ออ่านหัวข้อตรงนี้ก่อนปรับด้วยนะครับผม เพื่อจะเป็นสิ่งที่ดีต่อคุณทั้งหลายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะนับประมาณสิบวิ ถ้าไม่ทันก็กลับมาดูนะครับ ก็คือผมจะไม่อ่านให้เพราะไม่อ่านยากนะครับหนึ่งอ่าเดี๋ยวผมนับในใจแล้วกันโอเค ครบแล้วมั้ง ทีนี้ครับ อีกสิบวิครับ อาจจะกด pause ไว้ก็ได้นะครับ กดหยุดไว้อะครับ แล้วก็กลับมาดูนั่นเอง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดูหน้านี้หน่อย อ๋อ หน้านี้ผมไม่ได้ปรับนะครับ โอเค กด apply ไปนะครับ ส่วนผมจะไม่กดนะ กด cancel ไป ของผมคนเดียวนะครับ กด cancel ของคุณก็กด apply ไป โอเคครับผม ทีนี้ครับสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊ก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 ผมมีวิธีมานำเสนอครับ คือแบบยังไงอ่ะ มันจะทำให้คอมเราใช้ดีขึ้นนะสำหรับคนที่ต่อสายชาร์จไว้เลยด้วยอะไรอย่างนี้นะครับทำตามเลยครับ ไปที่หน้านี้ครับ หรือจะของบางคนก็อาจจะแบบกดลูกศรขึ้นมา เปิดตรงนี้ดูนะครับ โอเคครับ more power option นะครับสำหรับคนบางคนนะครับ อาจจะไม่เห็นคำว่า high performance ตรงนี้อาจจะเป็น power saver อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยตอนแรกจะอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยเสียงขึ้นจมูกละ อ่ะตอนคืนอีก โอเค เปิดมาตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กอย่างเงี้ย โอเคครับ แล้วก็ไปติ๊ก High Power Saver เอ้ย ไม่ใช่ High Performance นะครับ โอเค แล้วก็ปิดไป แล้วทีนี้ก็จะมาอยู่อย่างนี้ นั่นเอง เอง เอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม คือผมเข้าตัวนี้นะครับ GeForce Experience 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 นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู อะไรวะ ปิดแม่ง รอสักครู่นะครับ โอ้เสียงขึ้นจมูกเยอะ เฮ้ย มาสิ เป็นไรวะ เวอร์ชันใหม่นี่หาเรื่องอีกอะ ไหน อ้าว โอเค เข้าใหม่ครับ อาจจะมีเสียงรถเบาบางเข้ามาบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย ไอ้บ้า มาสิ อุ้ย เหลืออยู่สี่บาท อือหือไม่มันไม่เปิดขึ้นมาให้วะ สักครู่นะครับ อือหือ ซี พี ยู รัน เยี่ยมไปเลย โอเค เอาเป็นว่าอันนี้เป็นตัวช่วยนะ ที่ไม่รู้นะ ผมทำไอ้พวกนี้เสร็จแล้วผมก็มาปรับไอ้จากตรงนี้ต่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยว รอมันแป๊บนึงครับ เดี๋ยวกลับมาตอนที่ผมเปิดมันติดกันนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราหยุดอัดไปสักพักหนึ่ง แม่งติดเฉยเลย นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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  อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ โอ้ ค้างเลยมึง เยี่ยม กดรัวไปหน่อย ไม่รู้นะ เป็นเวอร์ชันใหม่ มันเป็น มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ต้องให้เวลามัน เยี่ยมไปเลย โอเค อ๋อ โอเคครับ อ่า อันนี้ไม่ต้องสงสัยไป Watch Dogs นี่ผมไม่เคยลองเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มันโหลดเสร็จก่อน รอ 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 อือหือ ค้าง เอาเป็นว่านะ เดี๋ยวดูจากตรงนี้นะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ นี่นะครับ บางเกมที่เกมอันเนี้ย อย่าง เซนโล ไอ วี ของผมเนี่ย ไม่ต้องใช้ Optimize นะครับ มันก็คือแบบ เออ เล่นได้ไม่กระตุกอยู่แล้วอะนะ แต่ถ้าปรับไปมันก็จะกากลงนะ คือถ้าแบบเราต้องดูค่าจากตรงนี้ด้วยว่า เออ ไหนมันดีกว่า มันลดค่าตรงไหนบ้าง แล้วเราชอบไหม แล้วก็ปรับเข้าไปนะ กดตรงจิ้มไปตรงเนี้ย ถ้าจะกลับให้มันเป็นสถานะเดิมอย่างของผมเนี่ย Far Cry สี่ เนี่ย กด reverse กลับมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ขอจบการ เอ้ย ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เอ่อ โอเคนะครับ อัดตอนตีหนึ่งยี่สิบแปด วันที่สิบ นะครับ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แหม โอเคครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ